เพราะอะไรคู่รักต่างวัยเลิกกันแล้วยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน ปิดฉากชีวิตคู่ ห้า ปีลดสถานะจากสามีภรรยาสู่การเป็นพ่อและแม่ของลูกชายทั้งสองคนสำหรับคู่ของนักแสดงมากฝีมือ โอ๊ตวรวุฒินิยมทรัพย์ และอดีตภรรยาต่างวัย จีน่าอันนา แต่ทุกวันนี้ทั้งคู่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน โดยโอ๊ตวรวุฒิได้เปิดใจว่าตอนนี้มองอีกฝ่ายเป็นเพื่อน เป็นแม่ของลูก และยังมีความเอื้ออาทร มีความห่วงใยกันเสมอ ซึ่งเวลาทำอะไรไม่ได้ แค่เฉพาะความรู้สึกของเราคนเดียว ต้องแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสองคนด้วย ที่คอยมองอยู่ทุกวันนี้เราก็ใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกัน พื้นที่ส่วนตัวก็แยกห้องนอน ยังไปไหนทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนเดิมปกติ ความสัมพันธ์ทุกอย่างก็ปกติยังดูแลกันในครอบครัว มันแค่แยกสถานะของความเป็นส่วนตัวออกไป แล้วลดสถานะของความเป็นสามีภรรยาแค่นั้น เรื่องการดูแลลูกๆทุกวันนี้น้องโอลาฟและน้องโอเลิฟทุกคืนจะนอนกับพ่อ ส่วนการแบ่งเวลาในการดูแลลูกๆ เรามีเวลางานประจำคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสอาจจะมีเลยไปวันศุกร์บ้าง แต่ไม่ประจำ เวลานี้ภรรยาจะช่วยดูแลลูกตอนเช้าไปโรงเรียน แต่ก็มีแม่บ้านมาคอย support ด้วย แต่พอศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นของเรา full time เต็มที่เลย เราก็จะพาออกต่างจังหวัดไปหาคุณย่าบ้าง ไปทำกิจกรรมสนุกๆลุยๆ